โอเคครับผมก็สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็อยู่ในเกม Tokyo 7th Sisters นั่นเองครับผมซึ่งเกมนี้นะครับก็เป็นเกมมือถือที่สามารถเล่นได้ทั้ง Android แล้วก็ iOS นะครับผมโดยเกมนี้นะครับเหมาะมากกับใครหลายๆ คนที่ชื่นชอบเราสาวน่ารักทั้งหลายนะครับอย่างไอดอลอะไรประมาณนี้ก็เนื้อเรื่องก็จะเกี่ยวกับไอดอลสาวแล้วเราก็เป็นผู้จัดการอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ มาดูก่อนเลยละกันนะครับว่าระบบเกมเป็นอย่างไรอันดับแรกคือมีเนื้อเรื่องอยู่ครับผมเกมนี้แล้วก็การเล่นปกตินะครับก็เป็นการเล่นคล้ายๆกับเพลงดนตรีหลายๆเพลงแต่ว่า ผมบอกเลยว่าค่อนข้างยากนิดนึงครับเอาเป็นว่าเราลองเล่นเพลงนี้ก่อนละกันนะครับอันนี้เป็นระบบ เขาเรียกว่าอะไรวะเป็นระบบเกมที่เอาไปเล่นเพลงอันนี้ก็เลือกเพื่อนก่อนนะครับ โอเคเราก็เลือกไปเลย นี่ครับแล้วก็จัดตัวไอดอลของเรา ไปเล่นเพลงก็จะมีคะแนนยิ่งไอดอลเก่งๆหรือว่าระดับ rank สูงๆนะครับคะแนนก็จะเยอะ โอเคเนี่ยครับผมอันนี้เป็นระบบเกมก็จะมีเพลงเพราะๆสำหรับใครเพลงเพราะๆแล้วเล่นยากมากเลยนะ ต้องกดให้เป๊ะจริงๆครับถ้าใคร ชอบเกมแนวแบบเพลงชอบฟังเพลงแล้วก็ชอบ เล่นเกมแนวนี้ไปด้วยก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่น่าสนใจมากนะครับเนี่ยอันนี้ก็แค่ระบบ normal เองนะ อันนี้ยังไม่ hard เลยนะครับแล้วเพลงยิ่งดาวเยอะก็ยิ่งยากครับ นี่ครับแล้วก็มีเพลงน่ารักน่ารักซึ่งคลิปนี้ผมมั่นใจนะครับว่าติดลิขสิทธิ์แน่นอนครับ <laughs> เพลงเพราะเต็มเลยครับผมคิดว่าหลายคนน่าชอบนะเพลงญี่ปุ่นเพราะๆจากไอดอลอะไรพวกนี้ครับอุ้ย แล้วตอนนี้ก็กระแสไอดอลไทยกำลังมาแรงด้วย อะไรวะ BNK 48 ใช่ไหมครับตอนนี้ ก็ใครสนใจก็ลองเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับไอดอลแต่ละคนเลยละกันนะครับหลังจบเพลงนี้นะ เนี่ยครับยากนะเหมือนจะง่ายนะครับแต่ยาก อันนี้ความง่ายมันแค่ normal เองเดี๋ยวผมลองไปกด hard ให้ดูแล้วกันนะครับ <laughs> ก็คือเราจะมีเขตโอ้ยกดผิดละมันจะมีขีดข้างบนอยู่ครับเห็นไหมเป็นขีด tension ก็คือถ้าเราหมดขีดตัวนั้นคือเรา จะแพ้ทันทีครับ โอเค ก็พยายามเก็บ combo ให้เยอะๆครับเพื่อคะแนนแล้วก็เกมนี้ไม่ได้เล่นแค่คนเดียวนะครับยังมีโหมดที่ไป สู้กับคนอื่นด้วยเดี๋ยวผมเล่นให้ดูนะรอแป๊บโอ้ย มิดไปอีกแล้ว ไอ้เขียวๆนี่มันยากตรงที่ว่าต้องกดแล้วปล่อยให้ตรงจังหวะดาวสุดท้ายด้วยครับตอนแรกผมก็ไม่รู้ไง <laughs> มิดกระจายเลยครับ แต่ถ้าใครเล่นใหม่ๆเดี๋ยวเขาก็มีสอนครับช่วงต้นเกม ตอนเริ่มเกมนะครับ ไม่ต้องกลัวเล่นไม่เป็นครับเล่นง่ายแต่ว่าต้องฝึกฝนหน่อยครับ โอเคจบเรียบร้อยแล้วครับ finish มาดูกันว่าเราจะได้คะแนนเท่าไหร่ ผมมีไป1ทีครับก็100,000อุ้ย rank S นะอันนี้เล่นครั้งแรกนะครับเพลงนี้ <laughs> แล้วก็ได้รางวัลเป็นการ์ดไอดอลมานะครับผมสำหรับการ์ดไอดอลนี่ก็สามารถอัปเกรดได้นะครับให้เลเวลสูงๆจะได้มีแต้มหรือว่าค่าพลังเยอะๆครับแล้วก็เอาไปสู้กับคนอื่นได้สู้ง่ายๆอันนี้ก็ add เพื่อนไม่ต้อง add หรอก <laughs> ไม่รู้จักครับอันนี้ก็ตะกี้จะเห็นมีค่าสนิทอยู่ถ้าเกิดค่าสนิทเต็มก็จะสามารถปลดล็อกเนื้อเรื่องของไอดอลคนนั้นๆได้ครับเดี๋ยวผมลองเล่นเพลงยากๆให้ดู นี่ครับดูดาวด้วย ดูดาวด้วย <laughs> ไม่ได้เลยว่ะ มาอันนี้ผมก็จัดไอดอลเรียบร้อยแล้วนะครับ มาอ๋อตายแน่นอนผมว่า โอ้โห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  ถ้าไม่มีการฝึกผมว่าไม่ไหวอ่ะ ยากชิบหาย อ๋อไม่ผ่านแน่เลย
これがからくりのハーモニー。
โอ้ยเกรดผมจะหมดแล้วมั้งเนี่ยดูไม่ได้เลยครับ
私の思い。
อ๋อ อยากโคตรโคตร โอ้โหใครเล่นได้โคตรเทพเลยครับ
違うよ。
อ๋อเกรดผมจะหมดแล้วอ่ะข้างบนอ่ะเอ้ยอันนี้เริ่มง่ายแล้วครับตรงนี้ อ๋อ มันมีสีฟ้าเดียวก็ดีเดี๋ยวแล้วมันไม่ได้มีแค่นี้มันมีระบบ reverse อะไรอีกเยอะแยะเลยนะครับให้มันยากขึ้นกว่านี้ คือถ้าใครเล่นเพลงนี้เซียนแล้วก็สามารถไปเล่นอีกระบบหนึ่งเช่นสลับซ้ายขวาอะไรเงี้ยครับโอ้โห game over แล้ว ไม่ไหวครับยากเกินยกเลิกไลฟ์เสพใช่ดิไม่ยกเลิกก็แย่แล้วครับก็คือเราจะมีแต้มเนี่ยครับ charisma อันนี้เอาไปเล่นเกมนี่เดี๋ยวผมกดให้ดู อ๋อต้องเคลียร์ระดับ hard ขึ้นไปจะมี panic tool ก็คือยากขึ้นไปอีกครับซึ่งผมจะไม่เคลียร์ระดับสักระดับเลยโอเคก็ประมาณนี้ครับสำหรับโหมดการเล่นลองไปเล่นกันดูนะครับ โอเค อย่างต่อไปนะครับเรามาดูที่กาชาก่อนละกัน สำหรับกาชานะครับก็จะมีกาชาที่ใช้เงินที่เราเติมเข้าไปหมุนแล้วก็มีกาชาฟรีด้วยใช้ friend point นั่นเอง โอเคนี่ครับผม ก็หมุนขึ้นมาเป็นเกรด B คือเกรดที่กากที่สุดเลย <laughs> หมุนอีกครั้งก็ใช้500 friend point ครับโอเค โอ้รู้สึกว่าคนนี้นี่จะเป็น ตัวที่เอาไว้ up level ครับ up level โอเค อันนี้ใช้ friend point แล้วไป โอ้อันนี้ผมหมุนที่10ครั้งเลยครับก็ โหได้แต่เกรด silver แล้วก็เกรด B อ่ะมันมีเกมนี้แล้วมันแบ่งเป็นเกรดเดี๋ยวผมเปิดให้ดูครับว่าเกรดไหนถึงจะเก่งเผื่อใครไม่รู้นะครับว่าไอดอลคนไหนแบบน่าเอามาฝึกอะไรอย่างงี้บ้าง โอเคเดี๋ยวเรามาดูที่ไอดอลในสังกัดของเราก่อนละกันนะครับนี่ก็จะมีแพลตินัมแล้วก็ GS นี่คือไอดอล rank Gold ที่เก่งครับ ก็จะเป็น rank rare อันนี้ก็จะเป็นตัวแบบอัพเวลครับที่หลายเกมก็มีกันโอเคอันนี้ก็เป็นโก สังเกตได้จาก สีเดี๋ยวนะนี่เห็นไหมสายบนก็จะมี type แต่ละ type ก็จะแตกต่างกันไปซึ่งการแพ้ทางก็ต่างกันไปครับผมในแต่ละ type นะ โอเคนี่ครับก็จะเป็น rank แล้วก็ความโดดเด่นของเกมนี้ก็จะเป็นความน่ารักของตัวละครแหละครับเนี่ย <laughs> ตัวซ้ำเยอะมากก็มาอัพซะ นี่อันนี้ก็เป็นเกรด B เกรดที่ต่ำที่สุดครับไม่เหมาะกับการอัพเหมาะกับการเอามารวมหรือว่า เอามาอัพให้ตัวเก่งๆอย่างเช่นตัว3ตัวแรกผมเนี่ยเป็นแพลตินัมหมดเลยครับก็เป็นตัวเทพแต่ก็มี rank PS ซึ่งเก่งกว่านี้อีกนะครับ โอเคเราจะมาฝึกซ้อมไอดอลกันนี่ ก็อันนี้ผมเลือกไปแล้วฝึกคนนี้ซึ่งการที่เราจะฝึกเราสามารถเอาตัวอะไรฝึกก็ได้นะครับแต่ว่าเวลมันจะน้อยหน่อยนึงแต่ตัวที่จะได้เวลเยอะก็จะเป็นพวกเนี่ยแหละครับ การ์ด ผู้จัดการของเรา <laughs> โอเคน่าจะเป็นไอดอลที่ผันตัวเป็นผู้จัดการเดี๋ยวนะผมหาการ์ดก่อน นี่เอาใช้การ์ดนี้ฝึกครับ โอเคนี่เห็นไหมได้เวลเกือบตันเลยนะนี่ตันเลยนะครับโอเค แล้วก็ตกลงไป นี่เขาจะขึ้นมาเราใช้ตัวอะไรฝึกบ้างก็เช็คให้เรียบร้อยแล้วก็เริ่มฝึกเลยครับ โอเค ประมาณนี้นะครับการฝึกไอดอล เอามา50กว่าเวล เอามา40เวลครับนี่ก็เก่งขึ้นมากเลยตอนนี้โอเค ก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็ mission สำเร็จก็ได้รางวัลด้วย เอาไปซื้อของในเกมกันนะครับไปซื้อการ์ดนั่นแหละเหมาะสำหรับใครที่ชอบสะสมนะ นี่ครับไอดอลก็จะมี
ごきげんよう、
คือไอดอล1คนนะครับก็จะมีการ์ดที่แตกต่างกันไปในแต่ละ
支配人さん。本日も。
อิริยาบถอย่างเช่นเดี๋ยวผมเปิดให้ดูเอาเป็นคนนี้แล้วกันหัวหน้าวงของเรา นี่ครับเป็น ฮารุนะครับคาซึคาเบะฮารุนี่ก็จะเป็น ND Series ก็จะมีแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นเซตแตกต่างไปถึงแม้จะเป็นคนเดียวกันก็มีการ์ดหลายใบสำหรับคนคนนั้นนะครับ เดี๋ยวหาก่อนนะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ มีไหมวะนี่ไงนี่ไงอย่างเช่นเนี่ยครับ อันนี้เป็นชุดปิกนิก rank S ครับนี่ก็ประมาณนี้นะครับผมก็จะมีหลายๆท่าเฮ้ยไม่ใช่หลายท่าหลายๆอิริยาบถกันไปหลายๆรูปนั่นเองอันนี้ก็น่ารักมากนะเนี่ยครับ นี่อันนี้เป็นฮิเมะไลฟ์นั่นเอง ประมาณนี้นะครับสำหรับ ตัวละครส่วนเรื่องเนื้อเรื่องนี่ก็จะมีเป็นเนื้อเรื่องหลักซึ่งเราสามารถปลดล็อกไปได้เรื่อยๆครับเนื้อเรื่องหลักอันนี้ผมก็เล่นไปแล้วมีเสียงพากย์มีเนื้อเรื่องที่น่าติดตามมากครับโอเคก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็จะมีเนื้อเรื่องย่อยซึ่งเป็นเนื้อเรื่องของแต่ละ คนไอดอลคนต่างๆนั่นเองก็นี่ครับ มีเยอะมากเยอะจริงๆดูดิ <laughs> แล้วแต่ละคนก็จะมีเรื่องหลักของตัวเองด้วยนะนี่ครับนี่เนื้อเรื่องย่อยอันนี้ก็เป็นสาวโลลิครับก็จะมีเงื่อนไขการปลดล็อกอยู่นี่ครับก็คือเราต้องเก็บการ์ดความสนิทให้เต็มก็คือหลังเล่นจบนั่นแหละครับก็จะได้ความสนิทมาก็ ถ้าอยากรู้ในเรื่องใครก็สามารถเล่นเพื่อเก็บความสนิทได้นะครับส่วนต่อมาก็จะเป็น mission พิเศษนะครับนี่ก็จะมีการดูวิดีโอเพื่อรับ7 coin เอาไปซื้อของในเกมนั่นเองแต่เดี๋ยวค่อยดูแล้วกันนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นโหมดเนื้อเรื่อง ที่เป็นเขาเรียกว่าอะไรวะ เนื้อเรื่องที่แบบเป็นเนื้อเรื่องการ scout นั่นเอง นี่ก็จะเป็น ปลดล็อกเนื้อเรื่องนั่นแหละครับการ scout ก็คือตามหาสาวน้อยไอดอลเราเหมือนเราว่าเป็นแมวมองอะไรเงี้ยครับนี่ก็จะมีพื้นที่ต่างๆ ก็จะใช้ในค่า stamina ครับผมในการ scout ซึ่งเราก็กดคลิกไปเลย ผมไม่แน่ใจนะครับว่ากดคลิกอะไรนี่ในไอดอลมาแล้วแต่ดวงครับว่ากดคลิกที่คนไหนอย่างเช่นผมคลิกนักศึกษาสาวผมจะได้ XP เยอะไหมก็ไม่ครับ แล้วก็จบมันจะมีแต่ละเขตก็จะมีความคืบหน้าเนี่ยครับเห็นไหม 0% ข้างบน XP ก็เป็น XP ของเราครับ โอ้ได้ไอเทมด้วยครับแต่ละเขตก็จะมีไอเทมอยู่ทั้งหมด3ไอเทมนะครับ โอเคเคลียร์ไปอีกหนึ่งแล้ว เดี๋ยวรอดูนะเดี๋ยวจะมีดูครับไอดอลที่แบบว่าเป็นแมวมองที่เราตามหาออกมาครับถ้าเราตามหาไปเรื่อยๆครับ โอเคผมก็กดมั่วๆแล้วกัน <laughs> ประมาณนี้กดที่นกจะได้ EP น้อยไหมอุ้ยได้15 4 5อ๋อรู้สึกจะได้เพิ่มขึ้นไปเยอะเรื่อยๆขึ้นเยอะขึ้นเรื่อยๆในแต่ละเขตนะครับ โอเคไอดอลมาแล้วนี่ครับกดให้ทันอึ๊บมา พบคนมีมาไอดอลแล้วครับ โอเคนี่ครับเราก็จะเข้าสู่เนื้อเรื่องแล้ว
第4話。
แต่ผมไม่อยาก spoil เท่าไหร่อ่ะ
さようなら、ナナスタ。
ลาก่อนนะนะสตูดิโอก็จะมีเสียงพากย์มาครับเนี่ย น่ารักมาก
アメンボ赤いなあいうえお。浮きもに小エビも泳いでる。柿の木栗の木。
<laughs> เป็นภาคญี่ปุ่นนะครับแต่ว่าเป็นเสียงไทยเอ้ยเสียงญี่ปุ่นภาคไทย
やだな、まだ覚えてる。
เสียงน่ารักมากครับ
いいよ、はるちゃん。発声練習とはかん。
นี่ก็เป็นผู้จัดการของเรานั่นเอง
コニーさん、どうしてここに？コニーさんは女の子の見ても。
โอเคเอาเป็นว่าผมจะไม่ spoil แล้วกันนะครับเรารีบๆเข้าไปเลยเผื่อใครอยากดูในเรื่องแต่แรกนะครับ
へえ。で、今は、ええ、でもそれ、
<laughs> จริงมันกดข้ามได้ตรง skip ตรงนี้นะ
はるちゃん、今度は、ま、とある、
แต่ผมให้ดูว่าเขามีบทพูดทั้งเนื้อเรื่องเลยนะครับ
その、でね、気がすら、で、きっと、
ในฉากของเนื้อเรื่องพวกนี้นะครับ
はるちゃん、すご、
โอเค
さい、でも、もし、誰、
ก็ผมว่าหลายคนน่าจะชอบแหละไอดอลผู้หญิงน่ารักผมยังชอบเลยผมบอกตรงๆเลยผมชอบมากครับ
7、3、今はるちゃん、だからアイドル、私、そう。
โอเค
む、ふん、
เนื้อเรื่องยาวมากครับ
ま、わかり、これが最後。
นี่แล้วก็จะ battle เขาจะหลังที่คุยเสร็จก็จะมีให้ battle นะครับ โอเค พอ battle ปุ๊บ เราชนะเพราะผมโหดมาก <laughs> นี่ครับแล้วก็ชนะปุ๊บ นี่ก็ดูในเรื่องต่อได้เลยจะมีในเรื่องต่อจากนี้ครับ
ば、に、ね、
ผมไม่อยาก spoil แล้วกันเอาเป็นว่าใครที่อยาก
どうしな、はるちゃん、嘘、はる君、
รู้ในเรื่องนะครับก็ไปดูเองอ่ะ
今日は、
ซึ่งเรามีบทบาทด้วยนะครับเราเป็นผู้จัดการหนุ่ม
目の、ありが大、ここか、ほんな、
เหมือนดูการ์ตูนเรื่องนึงเลยนะครับมีเพลงเพราะๆให้ฟังด้วย
でも、そう。
โอเคแล้วก็เสร็จเขตนี้เราก็ต้องหาต่อเขตต่อไปอะไรเงี้ยครับเขตที่ยังไม่สำเร็จแล้วก็เพื่อปลดล็อกเนื้อเรื่องไปเรื่อยๆก็จะมีหลายๆสถานที่แตกต่างกันไปนะครับจะเห็นเป็นสีเทาซึ่งผมยังไม่ปลดล็อกนั่นเอง โอเคอ้าวผมกดผิดนะ ต้องกดตรงหน้าหลักครับปึ๊บ โอเคต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูทางด้านของ นี่เลยการ battle ออนไลน์นะครับนี้เล่นกับคนอื่นได้จะมีรางวัลอยู่ นี่ก็จะเป็น รางวัลเป็นเจด้าลัมบงโอโดรินะครับก็ต้องมีแต้มอีเวนต์เยอะๆอยู่แหละ นี่ครับประมาณนี้นะครับ อันดับโวเทสล่าสุดอันนี้ก็เป็นอันดับของคนที่เก่งที่สุดนะ อันดับผมอะ ไม่มีแน่เลยผมไม่ขึ้นไม่ได้แน่เลยครับ แล้วก็อันดับแต้มอีเวนต์นี่หูคนนี้203,000นะฮะ โอเคตอนนี้ผมมี919แต้มอันดับที่ 1,100 เลยฮะ โอเคประมาณนี้นะครับไม่ติดอันดับ ก็จะใช้ชาร์จโดยชาร์จนี้น่าจะรีประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับโอเค เข้าร่วมอีเวนต์กันเลย ก็จะมีระดับ normal ละกัน แล้วเขาก็จะสุ่มเพลงมาครับ ไม่ สุ่มเพลงแล้วก็ให้เราเลือกใช้ unit ซึ่งผมเลือกไว้แล้วก็ ไปเลยเลือกใช้ unit นี้ไปเลยแล้วก็ รอ matching หรือว่าจับคู่นั่นเองครับ ซึบ นี่ก็จะมีถ้าเราใช้ดาวเยอะๆเราก็จะเล่นได้แค่ ครั้งเดียวแต่ว่า มันจะได้แต้มสูงขึ้นครับอันนี้ผมเจอใครวะ เจอริวยุเกมินเหรอ <laughs> โอเคครับก็ ready แล้วกันปะ รอเขากดรอเขากด นี่ก็จะมีการสุ่ม Panic Tune ให้คู่แข่งนะครับคือทำให้คู่แข่งเล่นยากขึ้นซึ่งต้องใช้7 coin นั่นเองแต่ว่าเราไม่แกล้งเขาดีกว่ามาเริ่มกันเลยครับ มา มันจะสู้ได้หรือเปล่าครับต้องพยายามทำให้เราได้ S หมดแหละอันดับแรกชึบ อ๋อผมมิดไปแล้วหนึ่งที ไอ้สีเขียวเนี่ยผมว่ายากที่สุดแล้ว เพราะมันแค่ปล่อยต้องปล่อยให้ตรงจังหวะด้วยครับถ้าปล่อยไม่ตรงจังหวะก็เจ๊งเลยอย่างนั้นน่ะ
これがからくり技。
จึ๊บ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 โอเคเริ่มโอเคแล้วครับตอนนี้ โอ้กดเร็วไปหน่อย
私の思い。
เพลงเพราะมากครับอันนี้ต้องบอกเลยว่าเพลงเพราะจริงๆผมเป็นคนชอบเพลงญี่ปุ่นอยู่แล้วไง สายไอดอลญี่ปุ่นมาอยู่ในมือถือเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้ อันนี้ง่ายอยู่ครับ
うちも、縛るよ。
เมื่อก่อนที่ผมติดเกมประเภทนี้มากครับเล่นมันทั้งวันอะ แต่นี่คือมีการ์ดไอดอลมาช่วยด้วยก็ทำให้เราเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีแรงบันดาลใจในการเก็บสะสมการ์ดมากขึ้นครับยิ่งเล่นบ่อยเราก็ยิ่งฝึกฝีมือด้วยแล้วก็ไอดอลเราก็ยิ่งเก่งไปด้วยครับก็เหมือนว่าพัฒนาไปทั้งคู่เลย <laughs> จิ๊บ
歌うのは嫌なんだけど。
ถ้าเป็นเกมอื่นอาจจะง่ายครับไอ้เวลากดค้างอะไรเงี้ยแต่เกมนี้ไม่ใช่เลย ต้องกะให้แม่นครับ เพราะมันต้องปล่อยให้ตรงจังหวะอย่างที่ผมบอกไปอ่ะถึงจะได้แต้มครับ เพราะว่าบางเกมอื่นมันแบบว่าแค่กดค้างแล้วก็จบๆไปครับอย่างเงี้ย อ่ะ ว่าผมแพ้เขาแน่เลยอ่ะ จึ๊บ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  แต่ก็จะมีจังหวะอยู่ครับให้เรา คำนวณได้ง่ายขึ้น เย่ ไม่รู้ว่าจะสู้ได้หรือเปล่าผมได้แรง S น่าจะมิดไป 2-3 ครั้งนะครับถ้าเกิดเขาไม่คูณคะแนน น่าสู้ได้อยู่นะ ก็มาดูผลตอนจบว่าเราจะแพ้หรือชนะเขาครับ ตืดตืด ตืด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 มาแล้ว3 2 1แล้วเป็น ชนะไหมโอ้โห ทำไม แต้มเขา700,000เลยวะ เฮ้ย ทำไมแต้มเขา700,000เลยอ่ะคอมโบ295เขาน่าจะใช้อะไรพิเศษสักอย่างนี่แหละครับ ให้มันเล่นยากขึ้นอ๋อแล้วพลังเขาเยอะได้เห็นป่ะ attack เขา 5,800 ครับ 58,000 ไม่แปลกเลยน่าจะเก่งแล้วคนนี้เล่นนานๆแล้วครับ <laughs> สู้ไม่ได้ครับแต่ก็เราก็ได้แต้มนะครับถึงแม้เราจะแพ้นะ
かなり良かったんじゃないですか？
โอเค ประมาณนี้นะครับก็จะได้รางวัลมา ชนิดนี่ค่าความสนิทของไอดอลเราก็จะเพิ่มขึ้นด้วยนั่นเอง ประมาณนี้นี่ชาร์จก็จะรีทุกๆ30นาทีมั้งครับหลังจากที่เรากดเข้าเล่นตอนนี้เหลือ26นาทีแล้ว ประมาณนี้นะครับสำหรับร้านค้าก็จะมีพวกฟื้นฟูชาร์จที่เราเล่นได้บ่อยๆครับประมาณนี้ฟื้นฟู SP ฟื้นฟู CP อัปเกรดให้ไอคอนไอดอลเรามี skill เพิ่มขึ้นมา ก็ประมาณนี้นะครับขยายหอพักปลดล็อกเนื้อเรื่อง อันนี้ก็เป็นตั๋วกาชา เอาไว้สุ่มไอดอลเนี่ยแหละครับ ก็
ごきげんよう、
ประมาณนี้นะครับสำหรับเกม
支配人さん。本日も
โตเกียวเซเว่นซิสเตอร์
よしなに。
นะครับก็ถ้าใครสนใจอยากเล่นก็สามารถดาวน์โหลดที่ข้างล่างเลยผมทิ้งไว้ได้ description แล้วก็ทางด้านคอมเมนต์เลยครับนี่ก็เป็นไอดอลที่ผมได้มาซึ่งยังไม่ได้กดรับเลย ก็สามารถเข้าไปได้นะครับตอนนี้ไอดอลผมก็เต็มเรียบร้อยแล้ว <laughs> เราสามารถเอาไอดอลเราเข้าไปเก็บไว้ในหอพักได้นะครับ นี่ก็จะเก็บได้ทั้งหมด50คนถ้าเกิดว่าไอดอลมันเต็มแล้วอะไรเงี้ยแต่
熱いお茶が入っていますよ。
ก็แนะนำให้เอาไปอัพแล้วกันนะครับโอเคก็
いかがですか？
ประมาณนี้นะครับสำหรับเกม Tokyo 7th Sister นะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูว่ามี
ナナスタって
สวยๆหรือเปล่าเดี๋ยวนะรู้สึกว่าจะเป็นเอ้ยเดี๋ยวผมสุ่มกาชาให้ดูแล้วกันผมมี
ちょっと学校みたいよね。いろんな年の子がいて賑やか。
coin เหลืออยู่ครับ เหลืออยู่ 1,200 อ่ะ อันนี้ก็ใช้ได้1ครั้งต่อ1วันนะครับใช้100 coin โอเค มาดูกันว่าจะได้หรือเปล่าอ่ะทำไม7 coin ไม่พอ อ๋ออันนี้เป็น7 coin ฟรีที่ได้มาฟรีครับต้องซื้อถึงจะสุ่มได้ก็จะมีฟรีกับซื้อนั่นเองแต่นี้น่าจะสุ่มได้หมดแหละครับไม่ว่าฟรีหรือซื้อ โอเคก็สุ่มมาครับไอเป็นเกรด S นะครับผม เป็นซึโนโมริโลนะนะครับ จริงๆไอดอลแต่ละคนตอนเลือกตอนแรกเขาจะมีในเรื่องให้เราดูด้วยนะครับ ก็อยากได้ใครก็ <laughs> เลือกได้เลยนะครับ
熱いお茶が入っていますよ。
แต่ผมก็ไม่ต้องรีบก็ได้นะ
いかがですか？
เอาเป็นตัวหลักสักตัวหนึ่งแล้วก็รอหมุนไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ได้ครับ หมุนกาชาเล่นไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยครับ โอเคก็ ประมาณนี้นะครับสำหรับ เกม Tokyo 7th Sisters นะครับ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมมาเล่นนี่ดีกว่า
熱いお茶が入っていますよ。
Legend Boss รู้สึกต้องปลดล็อกเนื้อเรื่องก่อนครับ
いかがです？
ต้องเคลียร์เนื้อเรื่องให้ได้ก่อนถึงจะเล่นได้ ซึ่งน่าจะใช้เวลานานครับ
ごきげんよう、支配人さん。
ก็จะมีอันดับด้วยนะว่าใครได้อันดับที่
フォートレスの
1 อย่างที่ผมให้ดูไปตะเกียเนี่ยครับ
吉名に。
ในการเล่นของออนไลน์นี่โอเค เดี๋ยวผมลองเล่นให้ดูอีกสักหนึ่งเกมแล้วกันนะครับ เอาเป็นแบบไม่ยากจนเกินไปนะครับ แต่ว่าเอาแบบระดับ hard เลยอะแต่ก็ไม่ hard จนเกินไปอันนี้แล้วกัน โอเค
はい、もしもし。
ถ้าเลือกเพื่อนเราก็ได้ friend point ด้วยนะครับ
何よ。最高のライフを
มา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 
届けます。
ไม่รู้จะไหวหรือเปล่าครับต้องฝึกอีกนานเลยอะ เหมือนง่ายนะครับมีแค่2ปุ่ม <laughs> มา
はい、もしもし。
โอ้เร็วมาก เพลงนี้เร็วมาก
うん。
แต่
彼氏。
มันไม่มีไอ้
何いきなり。
เขียวๆมาแล้วเขียวๆนรกของผม
私
เขียวชมพูนี่คือกดพร้อมกันนะครับ ไม่ยากเท่าไหร่ เฮ้ยอันนี้มีจังหวะกดง่ายอยู่ครับ
これがからくりのハーモニー。きちんと忘れた宿題が半分以上。私の思い、みんなに届け。ここ増えた
เอ้ามิดไปแล้ว
オーラより
この世から消滅してくださいね。
大事でしょ。ちょっと待って、あれそれ誰って誰誰とりあえず気になる
โอ้โหพลาด เร็วจริงครับ
どうでもいいことなんてないんです。ほら恋愛経済満開かかってきなさい。爆走ここからでしょ女の子眠たいけどでもキラキラしてたいの。まだまだでしょいつの日か変わってゆくよ。それまでは制服なジュリエットへばらでもないと。
โอ้โหเกือบแล้ว
今間違えたでしょ。うん。
<laughs> โอ้ยได้แค่แรงบีเองครับ
うん。
ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับโหมด hard ยากนะ <laughs> ต้องทำเขาเรียกว่าอะไรอ่ะให้ได้ S ครับเราถึงจะเขาเรียกว่าอะไรประสบความสำเร็จให้ได้ ได้แค่ B เองอ่ะไม่ดีเลย
お疲れ様でした。
แล้วก็ได้การ์ดไปด้วยครับทุกครั้งที่เล่นจบนี่
頑張りました。
โหรู้สึกถ้าเล่นจบระดับ hard ก็ได้ seven coin ด้วยนะครับ โอเค โอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่สนใจก็สามารถโหลดได้อย่างที่บอกไว้นะครับข้างใต้เลยแล้วก็ใครที่อยากติดตามเกมนี้ก็สามารถเข้าไปได้ที่ Facebook Tokyo 7th Sisters นะครับผมจะมีข่าวสารรายละเอียดต่างๆอยู่ ก็ประมาณนี้ครับก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่รับชมมากๆเลยครับเดี๋ยวผมขอตัวไปเล่นก่อนนะ <laughs> โอเคก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปแต่เพียงนี้นะครับไปเจอกันใหม่คลิปหน้าจะเป็นยังไงก็รอติดตามชมนะครับแต่ขอไปเก็บเนื้อเรื่องก่อนผมชอบเสพเนื้อเรื่องอยู่แล้วไงจริงๆเกมนี้เนื้อเรื่องนี่สามารถวนกลับไปดูได้นะครับอย่างเช่นอันเนี้ยคือเราเล่นจบมาแล้วแต่ก็สามารถวนกลับไปดูได้นะครับอย่างเช่นเนี่ยปึ๊บประมาณเนี้ย
これからプロローグが始まるよ。
นี่ไงเข้าสู่บทนำ
大ボリューム右下の右上文字
ประมาณนี้นะครับเขาจะสอนเราทุกอย่างเลย โอเคก็ไปแล้วครับเจอกันใหม่คลิปหน้าจะเป็นเกมอะไรหรือว่า
ごきげんよう、支配人さん。
ยังไงก็รอติดตามนะครับไปเจอกันไปละบาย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 
本日もよしなに。
<laughs> โอเคบายบายครับสวัสดีทุกคนนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ